อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทางช่อง แฟนคลับแฟนช่องสู้ขู่สุคนนะครับ มาติดตาม นะครับติดตามลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาหลังจากผิดหวัง จากหวยรัฐบาลไทย มาเริ่มต้นกันกับลาวพัฒนากัน นะครับของวันพุธนะครับวันพุธ ที่ 4นะครับ พุธที่ 4 ตุลาคมนะครับ 2566 กันนะครับ พุธที่ 4 ตุลาคม 2566 กันนะครับ กับลาวพัฒนากันเด้อพี่น้อง FC ลาว นะครับ ลาวพัฒนากันนะครับ ของหนุ่มสวนยางนะครับหนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยาง นะครับผม ของวันพุธที่ 4นะครับ ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาของหนุ่มสวนยาง เอานะครับพี่น้อง FC ก่อนที่จะไปเบิ่ง ตัวเลขหรือแนวทางของ หนุ่มสวนยาง เบิ่งผลออกกันสักก่อนนะพี่น้องเนาะผลออกหวยลาวนะครับ ผลออกหวยลาว เลข6ตัวนะครับเลข6ตัว นะครับ729 862นะครับ729 862 862เลข3ตัวนะครับเลข2ตัวก็98นะครับ98เด้อ ล่างนะครับ นี่ครับคือผลออกกันนะครับ ที่นี่ ให้พี่น้อง FC มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่ง หลักฐานนะครับหลักฐาน นะครับหลักฐานของหนุ่มสวนยางกันนะครับ หลักฐานของหนุ่มสวนยางนะครับ หลักฐานของหนุ่มสวนยาง เมื่อ วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ให้วิ่ง1กับ2นะครับหลุดไปนะครับ หลุดไปเด้อพี่น้อง FC ของหนุ่มสวนยางหลุดนะครับ เมื่อวานนี้หลุดกัน4อาจารย์นะครับ4อาจารย์4สำนักกัน นะครับ หลุดนะครับเลขวิ่งไม่เข้า1กับ0ไม่มานะครับ จับคู่นะครับจับคู่กับว่าเข่าข้างบนออก862ข้างล่างออก98นะครับหลุดไปนะครับ อันนี้หลุดคือหลุดนะครับหลุดคือหลุดเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะครับแสดงว่างวดนี้ วันจันทร์ที่ผ่านมาหลุดนะครับของพ่อแหล่กันนะครับของหนุ่มสวนยาง ท่านโทษนะครับ ของหนุ่มสวนยางกันนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันนะครับมื้อนี้นะครับของหนุ่มสวนยางกัน นะครับ หนุ่มสวนยางของวันพุธนะมาตัวไหน มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกัน หนุ่มสวนยางให้วิ่งรูดนะครับวิ่งรูดบนล่างกันนะครับ วิ่งรูดบนล่างนะครับ วิ่งรูดบนล่าง นะครับบ่ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ปักหลักกันนะครับ วิ่งรูดบนล่าง งวดนี้ มา6กับ7นะครับ6กับ7นะครับวิ่งรูด6กับ7นะครับ6กับ7นะครับ มาเบิ่งจับคู่นะครับมาเบิ่งจับคู่6กับ7จับคู่ที่6 4นะครับ6 5เบิ้ล6 6กันนะครับ พี่น้อง FC นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่ง7มานะครับ7มาก็จะมีอยู่7 4นะครับ7 5นะครับ7 4 7 5ก็มี7 6นะครับ นี่ครับพี่น้อง FC กันนะครับ จะฝากแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งกันนะครับ หนุ่มสวนยาง เด่นตัวใดนะครับ เด่นที่6นะครับเด่นที่6นะครับ เน้นนะครับเน้นคือเน้น6 4นะครับ6 4นะครับ6 4กับ6 6เน้น2คู่นะครับเน้นเบิ้ลน้ำพี่น้อง FC ฉะนั้นพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ที่นี่ นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ กับลาวพัฒนาของ หนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยาง channel นะครับพี่น้อง FC กันนะครับ ครับผมงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ว ของหนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยางก็หลุดไปนะครับงวดที่แล้วหลุดไปนะครับ นี่ครับของเก่ากับของใหม่ ให้เบิ่งเปรียบเทียบกันนะครับ ของเก่านะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลุดไปนะครับหลุดไป บ่เข้าเลขวิ่งกับบ่เข้าจับคู่กับบ่เข้านะครับ เอาที่นี้มาเบิ่งกัน เราให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับ กับลาวพัฒนา วัน พุธนะครับวันพุธ ที่4นะครับวันพุธที่4นะครับลาวพัฒนาของ หนุ่มสวนยางนะครับหนุ่มสวนยาง นะครับ เอาแคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง FC เอาไปพิจารณาเบิ้งนะครับ ชอบคอยเอาเด้อนะครับบ่ชอบก็ผ่าน เป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางกันเท่านั้น นะครับ เอาท้ายคลิปนี้ขอให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะนำนะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อนะครับเอาไปพิจารณาชอบค่อยเอาบ่ชอบก็ผ่าน เป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับ